หงส์แดงอย่าเพิ่งท้อ ย้อนดู 5 แมตช์ทีมอังกฤษ พลิกนรกในถ้วยยุโรป ที่ลิเวอร์พูลเองก็เคยมีเอี่ยวถึง 2 ครั้ง โดยในนัดแรกเกิดขึ้นในปี 2019 คู่ระหว่างอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเสมอท็อตแนมฮอตสเปอร์ไป 3-3 โดยยอดทีมจากลีกดัชมีนักเตะชั้นยอดทั้งมาไทเดอลิก แฟรงกี้เดยอง ดอนนี่ฟานเดอเบก โดยสามารถบุกชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ได้ 1-0 ถึงเวมบลีย์ จากนั้นเมื่อกลับมาเล่นในบ้านก็สามารถยิงนำไก่เดือยทอง 2-0 อย่างไรก็ตามเมื่อลูคัสมูล่าลงสนาม เจ้าตัวก็สามารถซัดแฮตทริก พาท็อตแนมฮอตสเปอร์ทะลุเข้าชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้ด้วยกดยิงประตูทีมเยือน นัดที่ 2 ฟูแล่มเอาชนะยูเวนตุสไป 5-4 ในปี 2010 หลังจากที่ออกไปแพ้ที่ตูรินด้วยสกอร์ 1-3 ในศึกยูฟ่ายูโรปาลีก แถมแมตช์ที่ 2 สถานการณ์ของทีมเจ้าสัวน้อยก็ไม่ค่อยจะดีนัก เมื่อโดนยูเว่ยิงประตูขึ้นนำไปก่อน 1-0 แต่จากนั้นฟูแล่มก็รวมพลังยิง 4 ประตูรวด ส่งผลให้พวกเขาสามารถผ่านยอดทีมจากแดนมักกะโรนีได้แบบหักปากกาเซียน นัดที่ 3 ลิเวอร์พูลชนะบาร์เซโลนา 4-3 ในปี 2019 โดยในตอนนั้นหงส์แดงมีสกอร์ตามหลังเจ้าบุญทุ่มอยู่ 3-0 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบรองชนะเลิศนัดแรก อย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลก็สามารถพลิกนรกกลับมาเอาชนะด้วยสกอร์ 4-0 ทะลุเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศคว้าแชมป์บิ๊กเอียร์สมัยที่ 6 ได้สำเร็จ นัดที่ 4 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะบาเยิร์นมิวนิก 2-1 ในปี 1999 ในนัดนี้เป็นเสือใต้ที่ได้ประตูขึ้นนำตั้งแต่ไก่โห่จากการปั่นฟรีคิกของมาริโอบาสเลอร์ จนกระทั่งช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีแรกเดวิดเบคแฮมเปิดเตะมุมมาให้เท็ดดี้เชลลิงแฮมซัดตีเสมอไป 1-1 จากนั้นอีกไม่กี่นาทีโอเล่กุนนาร์โซชาที่สวมบทซูเปอร์ซับก็ทำประตูชัยให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพลิกนรกช็อกโลกคว้าแชมป์ได้อย่างน่าเหลือเชื่อ และนัดที่ 5 เอซีมิลานเสมอลิเวอร์พูล 3-3 ในปี 2005 มหัศจรรย์แห่งอิสตันบูล เอซีมิลานที่มีผู้เล่นอย่างริคาโดกาก้า เอร์นันเคสโป เปาโลมาดินีจัดการยิงประตูขึ้นนำ 3-0 ได้ตั้งแต่ช่วงครึ่งแรก อย่างไรก็ตาม ครึ่งหลังเหล่าเดอะคอปก็รวมใจสามารถตีเสมอได้ 3-3 จากนั้นก็ยื้อจนต้องหาแชมป์ด้วยการยิงจุดโทษ และเป็นหงส์แดงที่แม่นกว่า สามารถคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกสมัยที่ 5 มาครอบครองได้สำเร็จ